สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ทำงานสบายคักมื้อนี้ สวัสดีพี่น้องป้องปายเด้อจ้าเด้อ แฟนคลับสาวน้อยเนาะ เพชรบ้านแพง แฟนคลับอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้กะแม่อ้อม Channel แม่ฮักยูเครนเด้อจ้าเด้อ สวัสดีทุกผู้ทุกคน มื้อนี้ก็หนาวหนาวคือเก่าพี่น้องจ้า เลิกงานแล้วมื้อนี้ มีงานสองรอบ มื้อนี้เฮ็ดงาน 2 ชั่วโมงครึ่งจ้ะพี่น้อง สบายคัก จะเป็นจ้างมากินเงินเดือนแล้วจ้ะพี่น้อง บ่มีงานก็บ่ได้ซีเรียสเครียดสมองเนาะ บรรยากาศหลังเลิกงานจ้ะ ย่างผู้เดียวเลยจ้ะพี่น้อง ชีวิต ใช้ชีวิตคนเดียวต่างประเทศ ต๊อกต๋อย ต๊อกต๋อยจ้ะ ใช้ชีวิตไปเนาะ ดิ้นรนกันไป หากินกันไปจ้ะ หม่องใดพอหาได้ หม่องใดพออยู่พอกินกะ เศรษฐกิจพอเพียงจ้ะ อยู่นี่ก็พอได้ เก็บได้กำ อยู่บ้านเฮามันก็หายาก ถามว่าลำบากไหม ก็บ่ดอกจ้ะ ก็หาเงินไปเรื่อยๆ คืออยู่บ้านเฮาเนี่ยจะใช้ชีวิต เช้าออกแลงเข้า ยามวันหยุดกะใช้ชีวิตพักผ่อน ว่างๆก็ออก หาซื้อกับข้าวกับปลานี่แหละจ้ะ สภาพบ้านเมืองเขาเจ้า ตอนนี้หิมะบ่มีจ้ะ กะสิเย็นๆแน่ หิมะละลายไปเบิดแล้วจ้ะ รอให้ตกใหม่ แต่อย่าตกดีแล้ว มันไปยากมายากก็มีหิมะก็เด้ ไปยากมายาก อันนี้ก็ไปง่ายมาง่ายเนี่ยพี่น้อง ย่างไปย่างมากะสบายในจักหน่อย บ่มีหิมะเนาะ อยู่ที่ไหนก็มีความสุขจ้ะ เราเลือกที่จะสุข ความสุขมันอยู่ใกล้ตัว ไม่จำเป็นต้องรวย ไม่จำเป็นต้องสวย ขอให้มีงานทำ ใช้ชีวิตไปจ้ะ เพื่อครอบครัว เพื่อคนข้างหลัง ใช้ชีวิตที่ยังมีอยู่ให้มันเป็นประโยชน์ ใช้ชีวิตที่ยังมีอยู่ทำความดีไว้ค่ะพี่น้อง ความสุขอยู่รอบกายจ้ะพี่น้องจ้า จังซี่ละ ความสุขของข่อยก็จังซี่ละ ว่างเว้าย่างจ๋าคนเดียว เบิ่งนี่จ้า นี่แหละจ้ะ ประเทศยูเครน สถานที่และประเทศที่กำลังทำมาหากินค่ะ หากินไป ผู้อยู่บ้านก็หาไปเด้อพี่น้องเด้อ ใช้ชีวิตไป ใช้ชีวิตอย่างระมัดระวัง คือคำว่าระมัดระวังนี่กะระวังทุกอย่างเลยจ้ะ ระวังการใช้ชีวิตบนท้องถนน ระวังใช้เงินให้อย่างระมัดระวัง มีน้อยใช้น้อย มีหลายก็ใช้น้อยคือเก่าล่ะพี่น้อง เฮ็ดจั่งใด มากว้างมาไกลปานนี้แล้วเนาะ เป็นจั่งใดพี่น้อง คือบ้านเฮาบ่ คืออยู่เด้เนาะ มันบ่คือแต่หน้าตานี่แหละจ้ะ นี่ก็สิเงียบเหงาหน่อยจักหน่อย เพราะว่าบ้านเขาบ่ได้ขายของบนฟุตบาทเนาะ เขาเป็นสัดส่วนของบ้านเมืองเขา อากาศบ้านเขาไม่เหมือนบ้านเรา จะไม่ขายแบบขอบถนนนี่แข็งจะแข็ง แข็ง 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 เอ้ย ย่างก็ยังสิแข็งเด้พี่น้อง นี่แหละ ก็สินิดๆหน่อยๆเนาะพี่น้อง พอได้พูดได้จากัน พอได้คุย พอได้ทักทายแฟนคลับพุ้นนะ บ่ทันมีนำเขาดอกพี่น้อง เว้าไปสละ เพื่ออนาคตมีแฟนคลับนำเขาเนาะ ฟังข่อยแหน่เด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งให้ข่อยนำแหน่ ติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เบิ่งพี่บ้าจ้ะ พี่บ้าถ่ายคลิป บ่เคยเฮ็ดนำเขาดอกพี่น้อง อยากเฮ็ดนำเพิ่น พอได้มีแฟนคลับพูดคุยนำเพิ่น โอ้ย ย่างไปก็เซาไป เมื่อย นี่ บ่มีหยังหลายดอกพี่น้อง มีอยู่ส่ำนี่ล่ะ ย่างไปย่างมา เว้าคนเดียว พูดคนเดียว กินคนเดียว ใช้ชีวิตคนเดียว จ้าพี่น้อง กะจั่งใดกะฝากเบิ่งให้แหน่เด้อพี่น้องเด้อ พี่บ้าถ่ายคลิป บ้าไปเรื่อยๆจั่งซี้ล่ะจ้า เอ้ย นี่ สภาพบ้านเขา เวลาบ่มีหิมะกะสบายแหน่นิดหน่อย บ่มีหิมะสบาย มีหิมะลำบาก ลำบาก ทั้งหนาว ทั้งเดินยาก กลัวลื่น นี่พี่น้อง ทางเข้าบ้านข่อยแล้ว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยจ้า ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาเบิ่งให้ และขอบพระคุณทุกท่านที่กำลังคิดสิเข้ามาเบิ่งด้วยจ้าเด้อ ฝากติดตามแม่อ้อมชาแนล แม่ฮักยูเครนด้วยนะจ้า สวัสดีค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะพี่น้องจ้า สวัสดีจ้า